ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ອ່ະ อันนี้ก็จะมาเป็นคลิปของ Ep สอง เนาะ ที่ว่าเทรดพอร์ตพันเหรียญเนาะ แล้วก็เทรดเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สามสิบ เนาะ เดือนเมษาเนาะ เดือนสี่เนาะ แล้วก็เป็นท้ายเดือนพอดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บเนาะ เมื่อวานจากงบเก้าร้อยอ่าเก้าสิบหกนี่แหละเนาะ อ่ากำไรมื้อละร้อยเหรียญหรือว่าร้อยปลายเนาะ ก็คือมื้อละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้กับเป้าหมายของมื้อนี้แม่นหนึ่งร้อยกับ อ่าสิบเหรียญเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ อ่ะมื้อนี้นำไปร้อยเจ็ดสิบเลยเนาะ โอเค ทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้ก็เป็นที่ว่าคุงในฐานของที่เป็นแนวรับเนาะทุกคนเนาะ โอเคออฟนี่ buy ขึ้นรอบนึงเนาะทุกคนเนาะ อ่ะไปหนึ่งออเดอร์เนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็การออกออเดอร์เนาะแต่ละคน management ความเสี่ยงของตนเองให้มันได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า <coughs> นำเทรดเนาะก็คือกำไรมื้อนี้แม่นต้องการจะเก็บแม่นหนึ่งร้อยกับสิบเหรียญเนาะทุกคนเนาะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเดอร์เนาะกะออเดอร์นี้คือสิเสียแล้วเนาะ อ่า buy กะคือสิบ่ขึ้นเลยแหละเพราะว่าตลาดหลุดอ่าฐานของที่เป็นแนวรับลงมาเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เสียไปก็บ่เป็นหยังเนาะอ่ะปรับเงินไว้เนาะทุกคนเนาะ อ่าไปสามร้อยห้าสิบเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกออเดอร์นี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมุมกว้างๆของตลาดเนาะถือว่าตลาดโมงนี้นี่ถือว่าเป็นการเทขายอย่างหนักเลยเนาะในราคา บี ที ซี จากเมื่อกี้เนาะก็ลงลวงอย่างหนักเลยเนาะ อ่ะก็ยังลงแบบต่อเนื่องเนาะทุกคนเนาะลงแบบต่อเนื่องโอเคทุกคน buy ขึ้นรอบนึงเนาะคันลงแบบนี้เนาะ อ่ะมั่นใจได้อยู่เนาะ อ่ะเนาะออเดอร์นี้ก็ไปสามร้อยกับอ่าห้าสิบดอลลาร์เนาะสามร้อยห้าสิบเหรียญ USDT เนาะอ่ะมาเบิ่งกันเนาะ <coughs> ออเดอร์นี้ถือว่ามั่นใจนะเพราะว่ามันลงเกิน เกินค่าที่ว่าเกินที่มันเกินไปแล้วเนาะก็ต้องมีการซ้อนขึ้นเนาะก็คือการซื้อขึ้นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเป้าหมายของมื้อนี้มันเก็บหนึ่งร้อยกับสิบเหรียญนี่ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนาะทุกคนเนาะ อ่าโอเคสวย win เนาะ อ่ะปัจจุบันนี้ก็ อ่ะเสมอซ้ำว่ะ เนาะ <coughs> อ่ะน่าจะบ่เสมอนะเนาะเดี๋ยว refresh ไปนึงเนาะ <coughs> โอเคเนาะกะเทรดเก็บได้ตามเป้านะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะก็คือ <coughs> ปัจจุบันนี้พอร์ตจากเมื่อกี้เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปลายเนาะปัจจุบันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ปลายเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิป Ep สองเนาะทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่ต้องการจะจะเทรดเก็บเป็นพอร์ตเก็บเนาะทุกคนเนาะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมือเนาะการเทรดก็อ่านำก็จะมีพอร์ตถอนทุกวันเนาะแล้วก็พอร์ตเก็บยาวเนาะแล้วก็เกี่ยวกับพอร์ตศึกษาเรียนรู้ว่าโอเคมันจะมีลบมีได้มีเสียไปเนาะทุกคนเนาะอ่ะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น Ep สองเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจเนาะการอ่าการเทรดแบบเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็สามารถอ่าเทรดเองได้เรียนรู้เองได้เนาะก็เบิ่งคลิปของนำนี่เป็นแนวทางเนาะทุกคนเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะทุกคนเนาะสำหรับพอร์ตเนาะ หนึ่งหมื่น เก็บอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน เนาะพอร์ต หนึ่งพัน เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย เนาะพอร์ตหนึ่งร้อยเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ เหรียญเนาะพอร์ตสิบเหรียญเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะจงศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าตัวนี้เนาะถ้าหลายคนอ่านำก็อยากจะบอกว่าการฝากถอนเนาะกับในส่วนของคริปโตเนาะเข้ามาในส่วนของ บี เอ็กซ์ Trade กับบ่ได้ผ่านอ่ากลุ่มหรือบ่ได้ผ่านคนเนาะก็จะผ่านในส่วนของเชนเลยเนาะ BSC BEP สาม เนาะทุกคนสามารถถอนเหรียญออกไปสู่ Binance เนาะเข้าอ่า Bitkub เข้า Startpro เนาะเข้าแล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ เก็ต ไอ โอ อย่างต่างๆเนาะ MetaMask เข้า Wallet ต่างๆเนาะที่รองรับ BSC เนาะหรือว่ากระเป๋า บี อี พี สาม เนาะทุกคนเนาะหรือว่า Bitkick ก็ได้เนาะ Bitkick ก็ของเราทุกคนสามารถถอนผ่าน Out Chain เนาะออกไปได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะแต่ถ้าหากว่าผู้ใดมีเหรียญโอเคเฮาบ่เป็นเนาะในการถอนแบบภายนอกเนาะ on on chain ภายในนอก chain เนาะอ่ะก็มีแต่ว่าเฮาก็ซื้อขายเนาะหรือว่าถอนให้กับคนที่ว่าเขาเจ้ารับซื้อเหรียญเนาะก็คือแบบ P ทู พี ก็ได้ทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ <coughs> กะเอาไว้กันเท่านี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะหมื่นเนาะใน อี พี สามเนาะเก็บหนึ่งร้อยสามสิบ USDT แล้วเจอกันใหม่นะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย.